ทีซครับบริษัทไทยแคปิตอลคอร์ปอเรชันจำกัดมหาชน TCC ีซีทำอะไรดูแฟตชีทก่อนนะทรัพยากรพลังงานและสาธารณูปโภคครับดูลักษณะธุรกิจของ TCC ประกอบธุรกิจ ด้านการลงทุนถือหุ้นในบริษัทต่างๆนะครับผู้ถือหุ้นรายใหญ่ TCC ครับรายย่อยถือ58%าเอ้ยเยอะจังนะครับรายใหญ่เป็นบุคคลบุคคลหมดเลยครับมีไทยเดวิอานิดหน่อยนะครับ รายย่อยถือเยอะนะครับไม่โอเคเลยงบกันเงิน tcc นะครับกำไรสุทธิปี61บวก4ล้านปี62ติดลบ15ล้านปี63ติดลบ21ล้านปี64บวกนะ75ล้านนะครับเออยังดีะกลับมาได้นะเนี่ยนะครับนี่สินรวม314ล้านสินทรัพย์รวมพัน6ล้าน ดีครับนี่น้อยนะครับ r e ล a ก็ใกล้ๆ10นะนะครับปันผลไม่มีนะครับแต่ถ้าในมุมมองผมยังเขาเรียกไงน,นนะอาจจะไม่โอเคเรื่องปันผลนะแต่คุณชอบธุรกิจแบบนี้ไหมละ่ะเออนะครับถ้าคุณอยากรู้ก็เข้าไปดูนะว่าเขาไม่มีปันผลจริงหรือเปล่านะครับไม่มีจริงนะไม่มีจริงนะครับแต่ถ้าคุณอยากรู้ว่า TCC เนี่ยเขาทำอะไรคุณเข้าไปที่บริษัทสลัหลักทรัพย์ครับ กดไปที่เว็บไซต์บริษัทครับของไทยแคปิตอลนะนะครับนี่ทรัพยากรพลังงานและสาธารณูปโภคประมาณนี้ประมาณนี้นะครับถ้าคุณอยากรู้ว่าอ่ะเขามีอะไรบ้างนะครับคุณเข้าไปดูก็ได้ว่าเขาทำอะไรลักษณะการประกอบธุรกิจอืมนะครับประกอบธุรกิจนะครับคุณจะได้รู้ว่าเออเขา เขาเรียกกันนะเขาลงทุนในด้านไหนนะครับก็จะมีธุรกิจพลังงานฐานหินเหล็กนะครับอ่านะครับแล้วก็ธุรกิจบริหารสินทรัพย์ธุรกิจตลาดค้าส่งสินค้าอ่าประมาณนี้ประมาณนี้นะครับก็โอเคไหมล่ะสําหรับคุณนะครับถ้ายังไม่โอเคเท่าไหร่คุณก็ไปตัดสินใจโดยกราฟนะนะครับว่าคุณจะเล่นกราฟอย่างเดียวโดยไม่ไม่สนงบกันเงินก็ได้นะครับ ดูกราฟ TCC ครับ,ร,บราคาปัจจุบัน1บาท13ตังค์ราคาเส้น200วันบาท2ตังค์ดูกราฟ TCC ครับ,ร,บราคาปัจจุบัน1บาท13ตังค์ราคาเส้น200วันบาท2ตังค์ราคาปัจจุบันอยู่เหนือเส้น200วันมุมมองเป็นขึ้นถูกไหมนะครับไม่เคยดู TCC มาก่อนแล้วก็ไม่เคยอัพดูรอบหุ้นรอบใหญ่หน่อย TCC เป็นหุ้นเก่าครับเข้าตลาดตั้งแต่ปี1992ละรอบหุ้นแบบนี้คุณตัดตรงนี้ไปได้เลยตัดตรงนี้มันเป็นอดีตที่นานเกินไปมันเป็นอดีตที่นานเกินไปนะครับเขาไซเวมาตั้งแต่ปี1998จนถึงปีนี้ยอืมนานไปละนะครับแพงสุดของเขาแล้วนะ หกบาทห้าสิบสี่ตังค์ถูกสุดของเขาใช่ไหมถูกสุดของเขานะครับประมาณสามสิบสี่ตังค์มองง่ายเลยปะว่าแถวบาทนิดๆอนะ มุมมองเป็นเซอร์ูกแพงก็คือ6 5บาท54ตัง์รอบหุ้นก็เป็นจากแพงลงมาถูกและถูกกำลังจะไปแพงครับเทนเป็นขาขึ้นนะในทม์เฟรมเดย์นะครับรอบหุ้นเป็นถูกไปแพงนะครับถูกในเป็นเศษสตังเลยนะครับแพงสุดเป็น6 5บาท54นะครับปรับเป็น d ดยย่อกราฟย่อกราฟมาดูอะไรใช่ไหม มาดูว่าปรับฐานลงไปล่าสุดเนี่ยสิสตังค์นะไม่ใช่34สตังค์ปรับฐานลงไปล่าสุดเนี่ย,ต,นะต,ยตอนถ้าคาดคะเนไม่ผิดน่าจะน่าจะช่วงแบบวิกฤตวิกฤตเลยแหละอืมวิกฤตเลยแหละสิสตังค์ต้นเทนจ๋าของ tcc เนี่ยอยู่ประมาณสัก ประมาณถ้าตีกลมๆประมาณ20ตังค์ซึ่งแน่นอนตอนนี้บาทสิตังค์ไม่ใช่ต้นเทนจาหุ้นจะดีขนาดไหนผมก็ไม่เอามาบ้านพอร์ตนะครับมันแพงไปแล้วอะ่ะอืมนะครับมันขึ้นไปกี่เปอร์เซ็นต์น่ะคุณดูนะหุ้นจากปรับฐานนะ ขึ้นไปพันสี่ร้ยเปอร์เซ็นตแล้วอะเราจะเอามาปั้นพอร์ตเนี่ยไม่โอเคมันไม่ได้นะครับอืมแพงไปแต่ถ้าเล่นรอบเก่งกำไรเงี้ยอ่าพอได้อยู่นะครับวอลุ่มล่าสุดของ tcc เดี๋ยวดูแป๊บผมดูใน PC ก็ได้วอลุ่มล่าสุดของ tcc เหรอโอวอลลุ่มเยอะนะ TCC เนี่ยวอลุ่มวันนี้ครับ54ล้านเนี่ยซื้อ47%เปอร์เซ็นต์ขาย40%เปอร์เซ็นต์ซื้อมากกว่าขายครับอ๋อใช่สิผมก็ต้องดูแหละไม่งั้นผมจะเอามาอัพคลิปใช่ไหมเออนะครับผมน่าจะน่าจะลืมว่าวอลุ่มมันเยอะนะผมถึงคือผมลงในกลุ่มไว้ก่อนแล้วผมค่อยมาค่อยมาอัพคลิปตอนดึกอะไรเงี้ยนะครับ TCC ครับวอลุ่ม54ล้านนะ ซื้อมากกว่าขายนะครับวอลุ่มเยอะเลยแหละวอลุ่มเยอะเลยนะครับก็เลยมองว่าเออโอกาสที่อธิบายนิดนึงนะครับว่าถ้าเกิดเราจะวางแผนเล่นรอบเก่งกำไรตัวไหนเนี่ยมันจะต้องให้มีแรงซื้อมาก่อนมันจะต้องให้มีแรงซื้อมาก่อนแร,ออรแรงซื้อคืออะไรแรงซื้อคือท่องแท่งเทียนในเดปิดเขียวปิดเขียวเท่ากับแรงซื้อปิดแดงเท่ากับแรงขายนะครับเมื่อมีปิดเขียวมาแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราจะเราจะมองว่าหุ้นจะขึ้นต่อเนี่ย ซึ่งแน่ๆพรุ่งนี้มันต้องเปิดเขียวแล้ววิ่งต่อถูกไหมนะครับเราจึงมองว่าเฮ้ยถ้าเกิดวอลุ่มมาประมาณนี้นะครับพรุ่งนี้มีโอกาสขึ้นต่อไหมอันนั้นมันเป็นเรื่องของวันพรุ่งนี้ถูกป่ะแต่ตอนที่เราวางแผนไว้เนี่ยเราต้องวางไว้ว่าเออตัวนี้มันปิดเขียวนะวอลุ่มมันประมาณนี้แล้วก็ซื้อมากกว่าขายเราก็ต้องวางแผนว่าถ้าพรุ่งนี้หน้าง,งานเนี่ยเขาเปิดเขียวเนี่ยเราไม่มีของเนี่ยเราจะตามยังไงแล้วเราจะสต็อปลอสตรงไหนนะครับกรอบปัจจุบัน กรอบปัจจุบันคือไปข้างหน้าแนวต้านในกรอบปัจจุบันแนวรับในกรอบปัจจุบันนะครับ,กร,บนะกรอบมันอาจจะใหญ่หน่อยนะกรอบมันอาจจะใหญ่หน่อยถ้าคนบอกว่าเ้ยไม่เอาขอกรอบแค่นี้ได้ไหมกรอบปัจจุบันคือไปข้างหน้าแนวต้านในกรอบปัจจุบันแนวรับในกรอบปัจจุบันอะไรเงี้ยถ้าเอากรอบสั้นๆใช่ไหมกรอบปัจจุบันคือไปข้างหน้าแนวต้านในกรอบปัจจุบันแนวรับในกรอบปัจจุบันแบบนี้ได้ไหมก็ได้เช่นกันก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ผมอาจจะทํากรอบใหญ่ไว้ให้คือกรอบปัจจุบันคือไปข้างหน้าแนวต้านในกรอบปัจจุบันแนวรับในกรอบปัจจุบันาประมาณนี้นะทำกรอบใหญ่นิดหนึงนะครับเ,เห็นวอลุ่มกาลังมานะครับแนวต้านในกรอบปัจจุบันของ TCC บัตร84ครับแนวรับในกรอบปัจจุบัน9 6ตังค์ครึ่งทางเท่าไหร่ครึ่งทางประมาณบาท40 ซึ่งแน่นอนราคาปัจจุบันบาท13ตังค์อยู่ในโซนแนวรับในกรอบปัจจุบันคือใต้บาท40ตังค์ถึง96ตังค์ครับโซนแนวต้านในกรอบปัจจุบันคือเหนือบาท40ตังค์ถึงบาท8 84ตังค์แนวรับแรกคือโลของแท่งเทียนปัจจุบันครับบาท6ตังค์แนวรับถัดไปบาท4ตังค์ แนวรับหลังพิงฝา1บาทห้ามหลุดแนวต้านแรกบาท13ตังค์แนวต้านถัดไปบาทยี่สตังค์แนวต้านถัดไป บาท29ตังค์หุ้นตัวนี้ก็วิ่งแรงกันนะวิ่งแรงก็ย่อแรงนะครับระหว่างนิดนึงนะครับถ้าเราทำเป็นเล่นรอบเก่งอะไรใช่ไหมถ้าคุณเห็นว่าจากบาท13ถึงบาท20มันมันห่างไปนะครับคุณก็เอามาขั้นกลางก็ได้เอาบาทเอาบาท17ตังค์มากั้นไว้นะครับ มันก็จะได้แบบว่าซอยให้มันเล็กลงมาอะไรประมาณนี้นะครับก็ได้นะนะครับแต่ผมไม่กั้นนะนะครับแล้วถ้าคุณเห็นบาทบาท20กับบาท29มันมันไกลไปนะครับคุณเอาบาท2 4ตังมากั้นไว้ก็ได้อันนี้ผมกั้นไว้ให้นะครับผมเห็นเออนี่มันห่างจริงอะไรประมาณนี้นะครับแนวต้านถัดไปจากบาท29บาท37ตังแนวต้านค่ากลาง บาท40ครับก่อนที่จะไปเลยเลยไปแนวต้านในกรอบปัจจุบันใช่ไหมคือราคาปิดบาท13แนวรับแรกบาท6ตังค์นะครับแนวต้านแรกบาท13ตังค์ถ้ามุมมองมันมันห่างแก็บมันห่างใช่ไหมคุณใช้จุดสต็อปล s อเป็นครึ่งแท่งเขียวก็ได้ครึ่งแท่งวันนี้ คือใช้บาท10ตังเป็นจุดสต็อปลอสเออนะครับถ้าเกิดพรุ่งนี้เขาเล่นต่อเงี้ยเออคุณจะได้มองออกว่าเออจะต้องสต็อป s อตรงไหนนะครับมุมมองผมมองว่า TCC เนี่ยถ้าถ้าเบรกไปได้ถึงโซนค่ากลางก็ต้องมีย่อแล้วละ่ะอม,มีย่อแล้วละ่ะแต่ย่อลงมาก็ไม่ควรหลุดบาท13กับบาท20ตังนะนะครับแล้วกลับไปเบรกค่ากลางได้ใหม่แนวต้านถัดไปครับ บาท48ตังค์บาท54ตังค์บาท65ตังค์แนวต้านสำคัญในรอบนี้ของ TCC 1บาท84สตังค์ครับแต่ผมคิดว่าโซนบาท65เนี่ยโหคุณเจอแรงขายแน่นะครับ บาท84เนี่ยต้องวอลุ่มแบบโคตรหนักเป็นร้อยร้อยล้านแล้วละ่ะถึงจะพาดันผ่านได้นะนะครับเจอตรงบาท65เนี่ยโหแรงเก่งกําไรเทขายก็น่าจะเยอะนะต้องระวังตรงนั้นนะครับอืมประมาณนี้ประมาณนี้นะครับเล่นรอบเก่งกําไร tcc เข่าเอ็นเราก็อยู่ที่1บาทเนาะ บายเซลสรุปแผนเล่นรอบเก่งกำไรที่ีซแนวรับแรกบาท6ตังแนวรับถัดไปบาท4ตังแนวรับหลังพิงฝา1บาทแนวรับสำคัญคือ96สสตังนะนะครับ แนวรับสต็อปลอสบาท10ตังแนวต้านแรกบาท13ตังแนวต้านถัดไปบาท20ตังบาท2 4ตังบาท29้ตังบาท37ตังแนวต้านค่ากลางบาท40ตังแถวนี้น่าจะย่อก่อนนะนะครับย่อลงมาไม่หลุดบาท20ตังไม่หลุดบาท13ตังกลับไปเบรกบาท40ตังได้ใหม่แนวต้านถัดไปบาท48ตังบาท5 4ตังบาท65้ตังแนวต้านสําคัญในรอบนี้ของ TC คือ1นบาท 8 4สตางค์ครับลบเส้นก่อนการขึ้นย่อรอบนี้การขึ้นย่อรอบนี้นะคือมันจะต้องเป็นกรอบนี้ก่อนที่ผมมองนะเนี่ยนนีน่มันจะต้องเป็นกรอบบาทหนึ่งถึงบาท20ก่อนนะครับต้องดูว่า ในวันถัดไปหรือในวีคถัดไปเนี่ยถ้าเขาเบรกบาท20ได้เนี่ยเขาจะทะลุได้ถึงไหนเออเขาจะทะลุได้ถึงไหนนะครับเขาก็เคยวิ่งแรงๆมาก่อนนะเห็นไหมเนี่ยวิ่งแรงๆมาก่อนนะครับการที่จะขึ้นไปได้ก็ถ้าในกรอบของบาท1กับบาท20ใช่ไหมครึ่งหนึ่งประมาณบาท10 ถ้าขึ้นไปขึ้นไปถ้าจากตอนนี้ตอนนี้จากบาทหนึ่งเนี่ยขึ้นไปชนบาท20แล้วย่อย่อลงมาก็ไม่ควรหลุดบาท10ถึงจะมองกลับไปเทสบาท30ถึงบาท35ได้อได้ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะนะครับการขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม ก็จะประมาณนี้20% 20%นะครับการย่อลงมาบาท10บเนี่ยแลลห้ามหลุดใช่ไหมห้ามหลุดบาท8ตังค์ถ้าไม่หลุดบาท8ตังค์เดี๋ยวนะอันนี้คือคุยไว้ก่อนนะว่า ถ้าเขาขึ้นไปบาทยี่ิบถ้าเขาย่อลงมาไม่หลุดบาทแปดตังไม่หลุดบาทสิบตังขึ้นต่อขึ้นอีกไหนก็ขึ้นอีกยี่สิเอ่ะเซนดูก็ประมาณบาทสาสิบตังคือตรงนี้นี่พอดีเลยถูกไหมอ่าประมาณนี้นะประมาณนี้นะนะครับนะครับแล้วถ้าเอาวาดให้ดูก่อน 1>, 1บาทไปชนบาท20ย่อลงมาไม่หลุดบาท8ตังค์ไม่หลุดบาท10ตังค์ขึ้นต่อก็จะเป็นสเตปนี้คือขึ้นไปเทสบาทย9ตังค์บาท30ตังค์นะครับแต่ถ้าจากบาท8ตังค์ขึ้นไปหาบาทย9ตังค์บาท30ตังค์เนี่ยย่อลงมาตรงไหนไม่ควรหลุดใช่ไหมตรงนี้ตรงนี้ ย่อลงมาตรงไหนไม่คนหลุดใช่ไหมประมาณบาท19ตังกับบาท16ตังห้ามหลุดอ่าแล้วเราก็จะมองขึ้นไปอีก20%จากบาท16ตังนะอะขึ้นไปก็ประมาณบาท40ตงัง อ่าแนวต้านนี้แนวต้านนี้อ่าประมาณนี้นะประมาณนี้นะนะครับแล้วคุณจะดูแพทเทิร์นการขึ้นยอดใช่ไหมอ่าผมทำให้ดูนะครับจากบาทหนึ่งไปบาทยี่สิบปัจจุบันเลยนะแล้วถ้าย่อลงมาย่อลงมาก็ไม่ครลุดบาท8ตังค์ไม่ครลุดบาท10ตังค์แล้วขึ้นต่อ20%ก็ประมาณ บาท29บาท30แล้วย่อลงมาก็ไม่คนหลุดครึ่งทางคือบาท16ตังกับบาท19ตังการที่กระกลับไปเทสเบรบาท29ได้ก็เจอกันประมาณบาท40ตังที่ cc ประมาณนี้ครับขอบคุณ fc ที่ติดตามช่องด้วยครับขอบคุณครับแจ้งสมาชิกที่ต้องการใช้ระบบกราฟ S Pen Mobile ครับแบบกราฟที่ผมใช้ในช่องอะ เผื่อบางคนที่แบบว่าอยากใช้เห็นมันชัดดีตีเส้นง่ายหรือว่าอยากทํากราฟตามผมเออนะครับให้สมาชิกหรือ fc ของช่องครับที่ยังไม่มีระบบกราฟ S Pen Mobile ใช้คุณสามารถติดต่อบโบรกของช่องได้บโบรกของช่องเป็นบโบรก UOB Marketing ชื่อน้องโอ เบอร์โทรนะครับ0898158756เบอร์น้องโอนะให้โทรไปก่อนนะจ๊ะแล้วค่อยแอดไลน์คุยกันนะครับนะครับนะครับเพราะว่าตอนนี้ถึงแม้บโบรกของยูบีเนี่ยยังไม่มี S Pen Mobile ให้ใช้ก็ตามแต่น้องโอสามารถแก้ไขได้ในการที่โบก เปิดร่วมกับ CGS แล้วใช้ S Pen Mobile ได้คุณจะเทรดพอร์ตไหนคุณจะเทรดโยบหรือคุณจะเทรด CGS เป็นการสนับสนุนช่องทั้งคู่ขอให้เป็นการเปิดบัญชีผ่านมาเก็ตติ้งชื่อน้องโอก็พอแค่นั้นผมก็ขอบคุณมากๆแล้วครับประมาณนี้นะครับสมาชิกหรือว่า FC ช่อง YouTube ครับต้องการเข้ากลุ่มไลน์ของช่อง ให้ทักข้อความเพจทักอินบ็อกก์เพจเพจชื่อเดียวกับช่องรูปเดียวกับช่องเลยนะครับทักข้อความมานะทักอินบ็อกซ์มานะครับอย่าคอมเมนต์เดี๋ยวผมจะมองไม่เห็นนะครับเพราะว่าผมทําช่องคนเดียวนะครับผมทาเพจคนเดียวนะครับมุมมองมันอาจจะไม่ทันนะครับแล้วก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านด้วยที่อุดหนุนโบโกของช่องนะครับอุดหนุนโบกของช่องนะผมก็รู้สึกแบบ ดีใจอะดีใจนะครับที่สมาชิกช่วยเหลือตรงนี้นะครับช่วยเหลือตรงนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยครับก็ใครต้องการนะครับต้องการเปิดโบโรกที่สนับสนุนช่องก็ให้ติดต่อเบอร์นี้มาลายไอดีนี้มาติดต่อน้องโอไปเลย Marketing ชื่อน้องโอนะครับชื่อน้องโอนะโบโรก UOB ท่านเดียวเท่านั้นตอนนี้นะท่านเดียวเท่านั้นนะครับอืมนะครับนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณหัวหน้าน้องโอและน้องโอด้วยที่ช่วยประสานงานกับสมาชิกที่ต้องการเปิดบัญชีหุ้นและบัญชีทีเฟกนะครับอืมนะครับ